ทุกวันนี้ในทีวีเห็นมีการโฆษณาขายสินค้าเสริมสุขภาพมากมาย มีคนสนใจสั่งซื้อกันเยอะ แต่พ่อกลับเฉยๆ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร เพราะอะไรคะพ่อ
เวลาเจ็บป่วยนะนะเวลาเราเจ็บป่วยอะ เราไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลของรัฐ แล้วหมอท่านก็สั่งยามา ใช่ไหม อยู่ใน การ พิจารณาหรือวินิจฉัยของหมอว่าเนี่ยอีตาคนเนี้ย ควรจะกินยาอะไร ถ้ามียารักษายาบำรุง เราก็เอาแค่นั้นนะพอแล้ว เราไม่ไปหลงเอ่อเชื่อคำโฆษณาของใครง่ายๆอ่ะใช่ไหม แล้วก็เรื่องเคยมีมาแล้วนะ ในสมัยพุทธกาลนะนะพระผู้มีพระภาคเจ้า ยังทรงดำรงชีพ นางกิสาโคตมี ใช่ไหมลูกตาย ก็ไปอุ้มลูกไปหายาแก้ตาย อ่าอุ้ม แล้ว ก็ไม่มีใครเขามียาแก้ตายนะก็บอกนู่นนะ ไปที่พระเชตวันนะไปถามพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าท่าน ก็ไปไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า เธอไปหาเม็ดเมล็ดพันธุ์ผักกาด ที่บ้านของ ใครคนหนึ่งก็ได้ที่ว่าคนเนี้ยญาติเขาไม่เคยตายเลย มา หาเม็ดพันธุ์ผักกาดมาได้สักสองสามเม็ดก็ได้ มาหามาแล้วเราก็จะทำยาให้ ท่านมี พุทธ อุบายอ่ะ พระพุทธอุบายท่านมีอุบายก็ ไปหามาก็ไม่มี แล้วท่านก็ตรัสเทศนาไงเทศนาเทศนาก็พิจารณาไปด้วย พิจารณา บรรลุธรรมมา เป็นโสดาบันต่อไปก็บวชเป็นบรรลุเป็นพระอรหันตเถรีรูปหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา แล้วที่เรา ไม่สนใจยาอื่นทั้งหมดเพราะอะไรอ่ะ ยาอื่นนี่มันรักษาได้ชั่วคราวอะนะ โลกนี้เท่านั้นอ่ะ เนี่ยวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิดอันเป็นทุกข์ อยู่ทุกวันเนี่ยนะ สมมติเราเป็นว่าเรากินยาเออ เอาหาย แล้วเราพ้นความตายไหม เพราะนั้นยาเม็ดใหญ่ รักษาได้ทุกโรคหมดเลยคืออะไร ยาที่ตายแล้วไม่ต้องเกิดอีกคือสติปัฏฐานสี่ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าท่าน มีตัวยาก็คือ ตามพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ตามพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่ตามพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ ตามพิจารณาเห็นธรรมในธรรม เนืองๆอยู่ใช่ไหม ตรัสปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่พินิจ พินิจคือพิจารณา พิจารณาโดยแยบคายก็คือ โยนิโสมนสิกาละ และในปฐมเสขสูตรมีข้อความชัดเลยว่า ถ้าบุคคลใดไม่มีการพิจารณาโดยแยบคายโยนิโสมนสิกาละ จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้ พิจารณาโดยแยบคายยังไง อ่าอย่างเราเราได้ยินเสียงอยู่เนี่ย แล้วก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง โยนิโสมนสิการะรุ่งอรุณของปัญญา เพราะฉะนั้น เรา มียา เม็ดใหญ่ รักษาได้ทุกโรค ใช่ไหมแต่ว่าไอชาตินี้เราโอ้โหกินแล้วไม่ใช่ว่า เราตายไปแล้วไม่ต้องเกิดนั่นคือพระอรหันต์ท่านสูงสุด โถเราไม่มีทางหรอกจะไปบรรลุนั่นบรรลุนี่อีกนาน กิเลสหนาปัญญาหยาบแต่เราก็พยายามไง กินยาเนี่ยกินยา ใช่ไหม ตามเห็นกายในกายหนึ่งๆอยู่กายคือที่ประชุม ของมหาภูตรูปและอุปาทายรูป ขณะนี้เรานั่งอยู่กายสัมผัสพื้นเราก็พิจารณาลงไป แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ขณะ จุดเดียวกันขณะพิจารณาที่แข็งอ่ะจุดเดียวกันที่แข็งจะมีตึงตึงคืออาการไม่ไหว เราลองยกมือเราโบกดิ พอหยุด หยุดโบกหยุดไหวเนี่ยมันก็ตึงเลยไหม ตึงก็คือหยุดไหวเพราะนั้นเราก็พิจารณาลงไปตึงรู้ตึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับวันนึงนะเรากระพริบตาไม่รู้กี่ครั้ง ใช่ไหม พิจารณาโดยความเป็นธาตุ พิจารณากายโดยความเป็นธาตุอย่างลมหายใจนะเหมือนกันไม่ใช่ไปไปท่องอะไรไม่ใช่ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสอย่างตรัสสอนอย่างนี้ พิจารณากายโดยความเป็นธาตุยังไง เอาหายใจเข้า ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับถูกที่สุดหายใจออกก็มีไหวใช่ไหมคนเราถ้าไม่มีไหวตาย ถ่ายอุจจาระไม่ได้กินข้าวไม่ได้หายใจไม่ได้เพราะนั้นธาตุลมสำคัญ ลมหยุดไฟดับน้ำเน่าดินพังนะ นับถอยหลังมา ดินพังคือเน่า อ่า อยู่ในโรงอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น ยาที่เราต้องการก็คือนี้เราพิจารณารูปนามตลอดเวลาตื่นขึ้นมามีเห็นแล้วทุกวันนี้เราก็ทำอยู่นะอันนี้ไม่ใช่คุยแต่บอก พี่น้องชาวพุทธเพื่อนร่วมทุกข์ว่าขอให้ท่านทั้งหลาย จงพิจารณารูปนามประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณตรัสไว้ในเผนปิณฑสูตรพิจารณาหมดลุกไปเข้าห้องน้ำอ้าวอยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเดินไปมีไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะเหยียบมีแข็งแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับไม่ใช่ว่าโอ้มันหลายอย่างปฏิบัติไม่ได้อ้าวพอก้าวนี้เราจะเอาแต่แข็ง แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับอ้าวเอาเอาแข็งไปสักสองสามก้าวพอก้าวต่อไปเราเอาไหวไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับไหวรู้ไหวเนี่ยทำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรามียา เม็ดใหญ่แล้วพยายามกินเราไม่ต้องไปหายาอะไรทั้งหมด